หากสันติไม่มีคุณค่า แล้วจะเป็นหนึ่งในสาขาของรางวัลโนเบลได้อย่างไร เรียนคณะกรรมการและสวัสดีผู้ชมทุกท่าน กระผมนายธนวัฒน์ศิริไพรวัน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์ รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง ดอกสันติบานอยู่ที่ใด แล้วสันติมีหน้าตาเป็นอย่างไร ท่ามกลางยุคที่เต็มไปด้วยการทะเลาะเบาะแว้งและสงคราม สันติคือสิ่งที่ทั่วโลกเฝ้าย้ำถาม ว่าแท้จริงแล้วความงดงามบานสะพรั่งอยู่ณที่ใด หากสันติไม่ใช่ทางออก ความรุนแรงก็เป็นเพียงการหลอกให้เราต้องสู้ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินวลีในวรรคแรก จนคุ้นชินว่า ความรุนแรงก็เป็นวิธีในการแก้ปัญหา จนเมื่อคนในสังคม เริ่มมีชุดความคิดนี้มากขึ้นเรื่อยๆ จึงนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เราสามารถพบเห็นได้อยู่เป็นประจำ เช่น การฆาตกรรม การกระทำที่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย และการทำร้ายจิตใจหรือร่างกายครับ ทุกท่านทราบหรือไม่ครับ ว่าความรุนแรงนั้นมีความหมายว่าอย่างไร องค์การอนามัยโลกได้ให้ความหมายของความรุนแรงไว้ว่า เป็นการใช้อำนาจหรือการใช้กำลัง ในการกดขี่ข่มขู่ทั้งตัวเองและทั้งผู้อื่น ดังนั้นมันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราร่วมกันขจัดความรุนแรงให้ออกไปจากสังคมของพวกเรา ผมจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวในอดีต ซึ่งเป็นเรื่องของพรรคนาซี ที่นำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ที่บุกรุกประเทศโปแลนด์ ในปีคริสตศักราช 1939 ทุกท่านเห็นชุดนอนที่ผมสวมอยู่ณขณะนี้ไหมครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นชุดนอนธรรมดาธรรมดาที่ใส่เล่นๆ หรือบางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นชุดลำลอง หรืออาจจะมองว่ามันเป็นชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนก็เป็นได้ครับ แต่ถ้าหากผมพาทุกท่าน ย้อนกลับไปในยุคการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ท่านก็จะทราบดีว่า ชุดนี้เป็นชุดของนักโทษในค่ายกักกันอัลสวิทที่ประเทศเยอรมนี มันก็เหมือนกับความรุนแรง ที่หลายท่านมองว่ามันเป็นเรื่องปกติในสังคมเหมือนกับชุดนอนธรรมดาธรรมดาชุดนี้ แต่แท้จริงแล้วมันมีผลเสียที่ตามมาอีกมากมายเลยครับ เรื่องราวที่ดูโหดร้ายนี้ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้เลย เนื่องจากมันได้เป็นอดีตไปแล้ว แต่เราทุกคนนั้นสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการทำให้เรื่องที่โหดร้ายเช่นนี้ไม่เกิดขึ้นอีกในสังคมได้ เหมือนดังการที่เราปลูกดอกสันติลงในนานาบริเวณทั่วสังคมครับ ทุกท่านครับ ผมจะให้ทุกท่านเลือกระหว่างสองพื้นที่นี้นะครับ พื้นที่ที่หนึ่งเป็นพื้นที่ที่พื้นดินนั้นแห้งแล้ง กับพื้นที่ที่สองที่พื้นดินนั้นเต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดเลยครับ ทุกท่านอยากจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ไหนกันหรอครับ แน่นอนครับ ทุกท่านคงจะเลือกไม่ยาก ทุกท่านคงอยากจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ดอกไม้นั้นบานหลากสีใช่ไหมครับ เพราะมันเต็มไปด้วยพลังทางจิตใจ สันติสุข และความสงบสุขครับ หากผมจะเปรียบเทียบสันติภาพเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนั้น ผมจะเปรียบเทียบว่าเป็นดอกที่มีชื่อว่า ดอกสันติ ซึ่งดอกสันตินั้นก็เหมือนกับดอกไม้ทั่วๆไปในกระถางใบนี้ที่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ หากขาดการดูแล การรดน้ำหรือการพรวนดิน เช่นเดียวกันครับ สันติภาพก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้เช่นกัน หากไร้ซึ่ง โอกาส อิสระ และความเท่าเทียม แต่หากทุกท่านให้ความสำคัญ และเข้าใจในความแตกต่าง ทั้งความแตกต่างทางเพศ ความแตกต่างทางความคิด หรือแม้กระทั่งความแตกต่างทางวัฒนธรรม เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเริ่มพรวนดินเพื่อปลูกดอกสันติภาพให้กับโลกใบนี้ได้แล้วครับ ดอกสันติที่ผมได้เปรียบเทียบนั้นเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในสังคม โดยเหตุนี้ องค์การสหประชาชาติหรือที่รู้จักกันในนาม UN United Nations ได้เน้นย้ำประเด็นสำคัญในเรื่องของสันติภาพ ผ่านการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG Sustainable Development Goals ทุกท่านครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ทั่วโลกในปัจจุบันนั้นเกิดความขัดแย้งขึ้นมากมาย หรือแม้กระทั่ง ในใจของผมเองบางครั้งก็เกิดข้อพิพาทขึ้น ระหว่างจินตนาการ และข้อเท็จจริง หากผมจะยกตัวอย่างที่ทุกท่านสามารถเห็นภาพได้ง่ายนั้น ผมจะยกตัวอย่างความขัดแย้งระหว่างผม กับเพื่อนๆครับ โดยในบางครั้งเมื่อทำงานกลุ่มกัน ผมก็มีความคิดแบบนี้ แต่เพื่อนมีความคิดอีกแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราพูดคุยกันด้วยเหตุผล และใช้สันติวิธีเข้ามาแก้ไข งานนี้ก็จะสำเร็จไปได้อย่างลุล่วง นอกจากนี้กลุ่มของพวกผมยังได้คะแนนเต็มกันอีกด้วยครับ แม้ว่าในตอนแรกเราจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็ตามครับ หรือแม้กระทั่งข่าวดัง จนเกิดเป็นแฮชแท็ก save ทับลานนี้ เป็นเรื่องราวของการเพิกถอนอุทยานแห่งชาติทับลาน ออกจากการเป็นพื้นที่อนุรักษ์ โดยประเด็นในครั้งนี้ได้เกิดความขัดแย้งมากมายเกิดขึ้น แต่ประเด็นทุกอย่างสามารถถูกยุติลงได้ โดยการแสดงความคิดเห็นกันภายในสภาครับ ทุกท่านเห็นไหมล่ะครับ ว่าขนาดปัญหาที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติขนาดนี้ ยังถูกแก้ไขได้โดยการใช้สันติวิธี ดังนั้นสันติวิธีจึงเป็นวิธีในการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่าการใช้ความรุนแรงครับ ปัง ทุกท่านครับ เสียงที่ทุกท่านได้ยินเมื่อสักครู่ เป็นเสียงการลั่นไกปืนเพื่อลอบสังหารหนึ่งในผู้นำของสหรัฐอเมริกา ที่มีชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์ขณะยืนปราศัยอยู่บนเวที แม้เราจะยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่า ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารในครั้งนี้ แต่ โจไบเดน หนึ่งในอีกผู้นำทางการเมืองของสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาแถลงการต่อสาธารณชน โดยมีเนื้อความว่า ความรุนแรงเช่นนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา และมันไม่สมควรมีในสหรัฐอเมริกา ทุกท่านเห็นไหมล่ะครับ ว่าไม่มีใครที่ต้องการให้เกิดความรุนแรงขึ้นในสังคมของตนเอง ทุกคนล้วนแต่ต้องการสันติสุขกันทั้งสิ้น และนี่คือภาพสัญลักษณ์ของงานโอลิมปิกที่จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส ณ กรุงปารีส โดยได้ออกแบบคอนเซปต์หลักของงาน ยึดตามหลัก2คอนเซปต์ นั่นก็คือความเท่าเทียมและอิสระนั่นเองครับ โดยได้ออกแบบทั้งโลโก้และเหรียญรางวัล ให้เหมือนกันทั้งในโอลิมปิกและพาราลิมปิก โดยโลโก้นั้นต้องการสื่อสารถึง 3 ประเด็นหลักสำคัญ ได้แก่ 1. เสรีภาพ 2. เสมอภาค และ 3. ภาราดรภาพ นอกจากนี้เหรียญรางวัลยังมีอักษรเบรล เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาได้สัมผัสถึงชัยชนะอันหอมหวานที่มาจากความพยายามของพวกเขา ทุกท่านจะเห็นได้ใช่ไหมครับ ว่าในปัจจุบันนี้ได้มีการส่งเสริมสันติภาพผ่านความเท่าเทียมและอิสระมากยิ่งขึ้น ดังเป้าหมาย SDG หมุดหมายที่ 16 ซึ่งเน้นในเรื่องความเท่าเทียมและอิสระนั่นเองครับ ทุกท่านครับ เมื่อใดที่เกิดสันติภาพขึ้น ที่นั่นก็จะเกิดความสงบสุขและความสมบูรณ์พูนสุขตามมาเสมอ เหมือนดังการที่เราได้ปลูกต้นไม้นานาชนิดลงไปในพื้นที่ที่แห้งแล้ง และต้นไม้นั้นก็คือ ต้นมะกอกนั่นเองครับ ผมจะพาทุกท่านไปฟังตำนานเล่าขานถึงพืชวิเศษชนิดหนึ่ง นั่นก็คือต้นมะกอก โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า เทพซุส บิดาแห่งเทพทั้งมวล ได้จัดการประลองการแข่งขันขึ้น ระหว่างเทพีอาเทนาและเทพซุส โดยเทพซุสนั้นได้แสดงพละกำลังอำนาจของเขาออกมา โดยการใช้ตรีศูลทุบลงไปที่หินก้อนใหญ่อย่างรุนแรง จนหินนั้นแตกกระจายออกมา ส่วนเทพีอาเทนา เธอได้รังสรรค์ต้นไม้วิเศษขึ้น นั่นก็คือต้นมะกอก ซึ่งอุดมไปด้วยนานาประโยชน์มากมาย และการประลองในครั้งนี้ เทพีอาเทนาก็ได้เป็นผู้ชนะในการประลอง จึงได้ตั้งชื่อเมืองที่เธอปกครองขึ้นว่าเมืองเอเธน นอกจากนี้ต้นมะกอกยังเป็นตัวแทนแห่งสันติภาพและความสงบสุขอีกด้วย ต้นมะกอกจึงถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแข่งขันกีฬาหลังจากนั้นเรื่อยมา รวมถึงเป็นชื่อรางวัลของการแข่งขันที่ผมเข้าร่วมในวันนี้อีกด้วยครับ และทุกท่านสงสัยไหมครับ ว่านอกจากต้นมะกอกแล้วนั้นที่เป็นตัวแทนแห่งสันติภาพ ยังมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่เป็นตัวแทนแห่งสันติภาพได้เช่นกัน ทุกท่านทราบหรือไม่ครับ ว่าสัตว์ชนิดนั้นคือสัตว์อะไร ผมจะให้เวลาทุกท่านได้ลองคิดดูนะครับ 3 2 1 ใช่แล้วล่ะครับ และสัตว์ชนิดนั้นนั่นก็คือ นกพิราบนั่นเองครับ โดยในปัจจุบันที่โครงการได้มีการส่งเสริมสันติภาพ ผ่านความเสมอภาคและอิสระมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับการปล่อยนกพิราบที่คาบดอกสันติให้กลับไปคืนสู่สังคม รวมทั้งตัวกระผมเองในวันนี้ ที่ได้มาเป็นตัวแทนในการกล่าวสุนทรพจน์ ในโครงการประกวดสื่อสันติภาพ รางวัลช่อมะกอกปีประจำปี 2567 กระผมจึงได้เปรียบตัวเองเป็นดั่งนกพิราบที่คาบเมล็ดพันธุ์ของดอกสันติลงไปโปรยในนานาบริเวณทั่วทั้งสังคม และสุดท้ายนี้ นกพิราบจะทำให้ดอกสันติบานไม่ได้เลย ถ้าเราทุกคนไม่ช่วยกันดูแลเมล็ดพันธุ์ของดอกชนิดนี้ ให้เจริญเติบโตขึ้นไปได้ในอนาคต และผมเชื่อมั่นว่า ถ้าหากเราสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นมาได้นั้น คำตอบของคำถามที่ว่า ดอกสันติบานอยู่ที่ใด คำตอบคือ ดอกสันติจะผลิบานสะพรั่งอย่างงดงามได้ทุกที่ บนผืนปฐพีแห่งความเสมอภาค โอกาส และความปรองดอง สวัสดีครับ